สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กสกูตเตอร์สายลุยอย่าง Honda X-ADV อัปเดตใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ หลังจากเปิดตัวไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมา Honda X-ADV ก็ได้กลายเป็นหนึ่งในรถสกูตเตอร์ที่ได้รับความนิยมกันอย่างมากในบ้านเราด้วยรูปทรงที่แตกต่าง และเหมาะแก่การขี่ลุยได้ทุกเส้นทาง และล่าสุดตัวรถก็เพิ่งจะมีอัปเดตใหม่ล่าสุดสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ โดยทางค่าย Honda ได้มีการปรับปรุงในเรื่องของเครื่องยนต์ใหม่ พร้อมกับระบบช่วงล่างที่เพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ที่ครอบคลุมมากกว่าเดิม โดยมีการควบคุมกำลังของเครื่องยนต์และระบบช่วยเหลือต่างๆ ผ่านระบบ Throttle by Wire และโหมดการขับขี่ สี่ โหมด ให้ได้เลือกใช้งานได้แก่โหมด Standard Sport Rain และโหมด Gravel Honda X-ADV สองพันยี่สิบสี่ มอเตอร์ไซค์ออโต้หรือสกูตเตอร์สไตล์ทัวริงขนาดใหญ่ โดยรุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ทางค่ายจะใช้การอัปเดตล่าสุดจากโมเดลของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นอกจากนี้ยังมีระบบ เอช เอส ที ซี ช่วยในการเพิ่มการยึดเกาะพื้นผิวที่สามารถปรับตั้งค่าได้อีก สาม ระดับ ระบบไฟส่องสว่างรอบคันเป็นแบบ แอล อี ดี ชิวหน้าบังลมสามารถปรับระดับขึ้นลงได้ เรือนไมล์เป็นจอสีแบบ ที เอฟ ที รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนสามารถรับสายโทรศัพท์และฟังเพลงได้ แถมมีระบบนำทางด้วยเสียงอีกด้วย แฮนด์บาร์เป็นอลูมิเนียมทรงกว้างพร้อมการ์ดแฮนด์ มีปุ่มควบคุมโหมดการขับขี่ ห้า รูปแบบ เบาะนั่งแบ่งระดับคนขี่อยู่ในตำแหน่งต่ำกว่าคนซ้อน ที่เก็บของใต้เบาะมีขนาดความจุถึง ยี่สิบสอง ลิตร สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ พร้อมช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ ท่อไอเสียทรงยกสูงแบบรถสไตล์แอดเวนเจอร์ ตัวรถจะมาพร้อมกับชุดเครื่องยนต์ขนาด เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ซีซี สอง ลูกสูบ สี่ จังหวะแบบ เอช โอ เอส สี่ ระบายความร้อนด้วยของเหลว เชื่อมต่อกับชุดเกียร์ ดี ซี ที ที่สามารถปรับการเข้าเกียร์ได้ทั้งแบบอัตโนมัติและกึ่งอัตโนมัติ เพื่อการตอบสนองต่อการส่งกำลังของเครื่องยนต์ให้เหมาะสมกับการขับขี่ในแต่ละสถานการณ์ ตัวรถจะมาพร้อมกับช่วงล่างใช้ล้อแบบซี่ลวด ล้อหน้าขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ยางขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ล้อหลังขนาด สิบห้า นิ้ว ยาง หนึ่งร้อยหกสิบทับหกสิบ ระบบกันสะเทือน ด้านหน้าใช้โช้คอัพแบบหัวกลับขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ด้านหลังสวิงอาร์มแบบโปรลิงก์ ระบบเบรกด้านหน้าเป็นดิสขนาด สองร้อยเก้าสิบหก มิลลิเมตร คาลิปเปอร์ สี่ พอร์ต ด้านหลังขนาด สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร คาลิปเปอร์ หนึ่ง พอร์ต พร้อม เอ บี เอส ตัวรถพร้อมจำหน่ายแล้ววันนี้ รุ่นใหม่นี้พิเศษเพิ่มลวดลายกราฟิกแบบใหม่ และมีด้วยกันทั้งหมด สาม สีใหม่ ได้แก่สีดำ สีเทา และสีแดง ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท ใครที่ชอบแนวสกูตเตอร์สไตล์ทัวริง สามารถจับจองได้ที่ศูนย์ Honda Big Wing ทุกสาขาทั่วประเทศได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ